ที่หุ้มพวงมาลัยนี้แต่เดิมใช้กับรถแข่ง มีข้อดีของการทนต่ออุณหภูมิสูง ทนต่อการสึกหรอและการลื่น ในฤดูร้อนพวงมาลัยจะร้อนเหงื่อออกและเหนียวเหนอะหนะ เพื่อไม่ให้มือลื่นเมื่อหมุนพวงมาลัยในฤดูร้อน ฝีมือปราณีตเบาแน่นเหมาะกับรุ่น 99% ให้ความรู้สึกในการขับขี่ของคุณไปอีกขั้น ติดตั้งและถอดแยกชิ้นส่วนได้ง่าย มีให้เลือกหลายสี แค่ติดตั้งแล้วบรรยากาศภายในรถก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นทันที ฝาครอบจานป้องกันสายคาร์บอนไฟเบอร์นี้สามารถแก้ปัญหาของคุณได้ ให้คุณคงอารมณ์แห่งความสุขในขณะขับขี่ ในฤดูร้อนพวงมาลัยร้อนเกินเหงื่อออกและเหนียว พวงมาลัยจะเย็นในฤดูหนาว และพื้นผิวของพวงมาลัยจะสึกหรอและน่าเกลียด ที่หุ้มพวงมาลัยป้องกันเส้นสายคาร์บอนไฟเบอร์นี้สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เชื่อฉันเถอะนี่คือหุ้มพวงมาลัยคุณภาพสูงที่ถูกที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์บุหนังไม่ร้อนในฤดูร้อนและไม่หนาวในฤดูหนาว รู้สึกดีมากและการติดตั้งก็ง่ายมาก คุณยังสามารถรักษาอารมณ์ที่มีความสุขขณะขับรถ หลังจากใช้งานบนพวงมาลัยแล้วจะรู้สึกเย็นและลื่นขึ้นทันที และพวงมาลัยจะไม่ลื่นเมื่อขับในฤดูร้อนอีกต่อไป โมเดลรถสากลทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นำเข้าปลอดสารพิษและรสจืดระบายอากาศและกันลื่นออกแบบอุณหภูมิคงที่ ไม่กลัวความร้อนในฤดูร้อน ไม่กลัวหนาวในฤดูหนาว วงแหวนยางกันลื่นติดตั้งง่ายปกป้องความปลอดภัยในการขับขี่ใช้งานได้จริง เปลี่ยนรถของคุณให้เป็นรถหรูทันที ที่หุ้มพวงมาลัยคาร์บอนไฟเบอร์อัปเกรด รุ่นทั่วไป ดูดซับเหงื่อและกันลื่น วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทนทานต่อการสึกหรอและป้องกันรอยขีดข่วน ล้ำกว่า ใช้ได้ทั้งปีเลือกได้หลายสี โปรโมชั่นจำกัดเวลา ไม่ชอบคืนเงินเต็มจำนวน ซื้อหนึ่งชิ้นสำหรับรถของคุณเถอะ